สวัสดีครับคุณผู้ฟังเป็นที่ทราบกันดีแล้วว่าการอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวหรือเป็นการทำงานในองค์กรต่างๆนั้นย่อมหลีกเลี่ยงปัญหาความขัดแย้งในเรื่องต่างๆไม่ได้เลยเพราะทุกคนมีความคิดเห็นเป็นของตนเองแต่เจ้าความขัดแย้งนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นสิ่งที่น่ากลัวเสียทีเดียวครับเพราะบางครั้งความขัดแย้งอาจก่อให้เกิดผลดีคือเกิดการแข่งขันสร้างความท้าทายให้เกิดสิ่งใหม่ๆทำให้องค์กรอยู่รอดท่ามกลางการแข่งขันที่ดุเดือดในปัจจุบันได้ครับแต่ก็ต้องระมัดระวังความขัดแย้งไม่ให้มากระทบกับความสัมพันธ์ที่ดีของคนในครอบครัวหรือบุคคลในองค์กรของเราได้นะครับดังนั้นเราจึงควรต้องมาศึกษาถึงสาเหตุของความขัดแย้งที่เกิดขึ้นและจะต้องหาเทคนิคต่างๆนำมาแก้ไขปัญหานั้นๆให้ยุติลงได้เกิดความยุติธรรมแก่ทุกฝ่ายและเกิดการยอมรับในเหตุผลด้วยกันทุกฝ่ายครับกระผมได้รวบรวมสาเหตุและแนวทางการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในครอบครัวและการทำงานออกเป็น2ส่วนครับเพื่อที่คุณผู้ฟังจะได้รับฟังได้ง่ายขึ้นครับสาเหตุและแนวทางการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งของบุคคลในครอบครัวมีด้วยกัน6ประการดังนี้ครับประการที่1สาเหตุจากปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นภายในครอบครัววิธีการแก้ไขคือเมื่อเกิดปัญหาขึ้นมาจงอย่าหนีปัญหานั้นๆหรือนิ่งเฉยกับปัญหานั้นๆรอให้เรื่องจบๆไปเพราะมันจะทำให้สถานการณ์ยิ่งเลวร้ายลงไปกว่าเดิมการที่เราไม่สะสางปัญหาอาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความรู้สึกแย่ๆระหว่างคู่กรณีรวมไปถึงสร้างความตึงเครียดให้กับสมาชิกในครอบครัวคนอื่นๆได้อีกด้วยครับการเผชิญหน้ากันในช่วงที่เกิดปัญหาขึ้นนี้คือเวลาที่เหมาะสมแล้วเพื่อมาหาทางออกหรือแนวทางการแก้ไขปัญหานั้นๆด้วยกันเพียงแต่ต้องเลือกช่วงเวลาที่ควรและเวลาที่เหมาะสมของคู่กรณีทั้งสองฝ่ายโดยใช้เหตุผลแต่ไม่ใช้อารมณ์ครับประการที่2สาเหตุจากการมีเป้าหมายหรือความต้องการไม่ตรงกันภายในครอบครัวแนวทางการแก้ไขปัญหานี้คือรีบหาสาเหตุของเป้าหมายหรือความต้องการนั้นๆให้หาสาเหตุโดยเร็วเมื่อพบกับสาเหตุนั้นๆแล้วจงใช้เทคนิคปิยวาจาคือการพูดด้วยความอ่อนโยนใช้น้ำเย็นเข้าลูบจงใช้คำพูดหรือคำถามที่ไม่รุนแรงเพื่อหลีกเลี่ยงการพูดโต้แย้งกันทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งได้ครับซึ่งไม่เป็นผลดีต่อการเจรจาหาข้อยุติต่างๆประการที่3สาเหตุจากการตีความผิดเข้าใจการสื่อสารไม่ตรงกันวิธีการแก้ไขคือจงฟังอย่างตั้งใจสาเหตุสำคัญที่ทำให้ปัญหาความขัดแย้งลุกลามคือการไม่รับฟังกันอย่างจริงใจ ให้คุณลองฟังคำตอบจากอีกฝ่ายบ้าง เพราะอาจจะทำให้ค้นพบสาเหตุของความขัดแย้งว่าอาจมาจากการตีความที่ผิดพลาด หรือการรับรู้ข้อมูลที่ต่างกันมาก็ได้ครับ ประการที่ 4 สาเหตุจากอีกฝ่ายไม่ยึดมั่นในกฎกติกาของคนภายในครอบครัว แนวทางการแก้ไขคือให้กำหนดประเด็นที่เห็นด้วย และให้บอกสาเหตุที่ไม่เห็นด้วย โดยให้อีกฝ่ายได้รับรู้อย่างชัดเจน เพื่อหาทางออกร่วมกัน โดยยึดเป้าหมายหลักการที่ถูกต้อง มีการผ่อนปรนเงื่อนไขบ้าง ไม่ตึงจนเกินไป รู้จักการผ่อนสั้นผ่อนยาวบ้างในบางโอกาส เมื่อได้ข้อตกลงร่วมกันแล้ว อาจทำเป็นข้อตกลงออกมาในรูปแบบเป็นคำมั่นสัญญา แล้วให้แต่ละฝ่ายนำข้อตกลงนั้นๆไปปฏิบัติตาม แล้วคอยตรวจสอบว่าอีกฝ่ายได้ทำตามข้อตกลงร่วมกันหรือไม่ครับ ประการที่ 5 สาเหตุจากปัญหาต่างๆไม่สามารถตกลงร่วมกันได้ วิธีการแก้ไขคือให้หาคนกลางมาไกล่เกลี่ยปัญหานั้นๆ การมีคนกลางเข้ามาช่วยไกล่เกลี่ยความขัดแย้งนั้น นับเป็นทางออกอีกวิธีที่น่าสนใจไม่น้อยครับ ซึ่งผู้ที่มาทำหน้าที่ไกล่เกลี่ยนั้น จะคอยอำนวยความสะดวกให้ทั้งสองฝ่าย ช่วยในการกำหนดวิเคราะห์หาสาเหตุร่วมกัน และสร้างความเข้าใจในความจริงที่เกิดขึ้นทั้งหมด โดยรับฟังเงื่อนไขของปัญหานั้นๆ เพื่อนำไปสู่การสร้างความปรองดอง โดยไม่เอนเอียงเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ยึดหลักความยุติธรรมเป็นหลักครับ ประการที่ 6 เมื่อทราบถึงสาเหตุของปัญหานั้นๆแล้ว และได้ข้อยุติเป็นที่พอใจทั้งสองฝ่ายแล้ว จงใช้หลักการขอโทษและให้อภัย โดยเร็วที่สุดการขอโทษในความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนั้น ไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่าอาย แต่เป็นการแสดงความกล้าหาญที่น่ายกย่องต่างหากครับ แต่ต้องทำด้วยความจริงใจ ไม่เสแสร้ง แล้วก็ไม่ไปกระทำผิดซ้ำเดิมอีกด้วยครับ การให้อภัย การแสดงน้ำใจที่น่านับถือที่สุด คือการรู้จักให้อภัยผู้อื่น เปิดโอกาสให้อีกฝ่ายได้แก้ไขสิ่งที่ผิดพลาด เพื่อที่จะทำให้ทั้งสองฝ่ายที่เกิดปัญหานั้นจะได้กลับมาร่วมกันอยู่ในครอบครัวได้อย่างสบายใจ และพร้อมเดินไปข้างหน้าด้วยกันอย่างมีความสุขครับสำหรับแนวทางการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในการทำงานนั้นมีด้วยกัน10แนวทางดังนี้ครับ แนวทางที่ 1 คุยกันต่อหน้า เมื่อคุณมีปัญหาขัดแย้งกับผู้อื่น ควรพูดคุยกันต่อหน้า ซึ่งจะช่วยหลีกเลี่ยงการเข้าใจผิดกันได้เป็นอย่างดีครับ ไม่ควรใช้วิธีส่งข้อความผ่านไลน์ผ่านอีเมล หรือการโทรศัพท์ หรือพูดผ่านบุคคลที่ 3 ซึ่งอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันมากยิ่งขึ้นครับ แนวทางที่ 2 เจรจาในที่ส่วนตัว การเจรจาข้อพิพาทในสถานที่เปิดอาจมีตัวแปรอื่นๆที่คอยยั่วยุให้เกิดข้อขัดแย้งเพิ่มมากขึ้นดังนั้นทางที่ดีควรหาสถานที่ที่เป็นส่วนตัวที่คู่กรณีสามารถพูดคุยกันได้อย่างเต็มที่บรรยากาศในการเจรจาจะดีขึ้นมากเลยครับแนวทางที่ 3 ปลดปล่อยอารมณ์เปิดโอกาสให้ทั้งสองฝ่ายได้แสดงอารมณ์ความรู้สึกในเรื่องที่ขัดแย้งอย่างเต็มที่แต่ต้องเป็นไปด้วยความสงบและหากฝ่ายหนึ่งไม่อยากพูดขอให้เขียนจุดสำคัญสำคัญ 2-3 เรื่องเพื่อให้อีกฝ่ายได้อ่านและเข้าใจความรู้สึกนั้นเนื่องจากการปลดปล่อยอารมณ์ที่แท้จริงออกมาจะช่วยในการบรรเทาความคับข้องใจของตัวเองอีกทั้งทำให้เข้าใจความรู้สึกของอีกฝ่ายซึ่งจะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาความขัดแย้งได้ง่ายขึ้นครับแนวทางที่ 4 รู้จักประนีประนอมจำไว้ว่าหากคุณต้องการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งใดๆก็ตามอย่ายึดติดกับความคิดเห็นของตัวเองเป็นใหญ่ควรมีความยืดหยุ่นรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นและยอมรับว่าบางครั้งคุณอาจจะต้องล้มเลิกแผนการหรือความต้องการของตนเองที่วางเอาไว้เพื่อให้ได้ข้อยุติในการขจัดความขัดแย้งต่างๆโดยสันติวิธีครับแนวทางที่ 5 มีเป้าหมายร่วมกันการให้คู่พิพาทร่วมกันทำงานเพื่อบรรลุเป้าหมายเดียวกันก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ใช้แก้ปัญหาความขัดแย้งอย่างได้ผลโดยเฉพาะในที่ทำงานซึ่งเมื่อต่างคนต่างทำตามวิธีของตัวเองอาจเกิดข้อขัดแย้งและในที่สุดก็ไปไม่ถึงจุดหมายเพราะฉะนั้นวิธีจัดการกับเรื่องนี้คือระดมความคิดทั้งสองฝ่ายและเลือกวิธีที่ดีที่สุดที่เห็นตรงกันเพื่อนำไปปฏิบัติซึ่งจะช่วยลดความขัดแย้งในการทำงานได้ครับแนวทางที่ 6 เขาคิดถูกก็ต้องยอมรับระหว่างการเจรจาหากคุณเห็นด้วยกับข้อโต้แย้งบางเรื่องของคู่กรณีที่มีเหตุผลที่ดีคุณต้องรู้จักยอมรับไม่ต้องอายหรือกลัวเสียหน้าเสียศักดิ์ศรีแต่ประการใดเพราะการยอมรับความคิดเห็นของอีกฝ่ายโดยปราศจากอคติจะช่วยให้การสนทนามีทางออกและลดทอนความรู้สึกไม่เป็นมิตรลงได้ครับแนวทางที่ 7 เครียดนักก็พักก่อนหากความขัดแย้งที่เกิดขึ้นมีมากเกินกว่าจะคุยกันด้วยเหตุผลได้แล้วนั้นขอให้หาเวลานอกแล้วออกจากสถานการณ์ที่ตึงเครียดและเมื่อจิตใจสงบลงค่อยกลับมาเจรจากันใหม่ในภายหลังเพราะการแตะเบรกจะช่วยให้ทั้งสองฝ่ายมีเวลาทบทวนในเรื่องที่โต้เถียงกันได้เป็นอย่างดีครับแนวทางที่ 8 สอดแทรกอารมณ์ขันในบางช่วงเวลาที่กำลังหาข้อยุติร่วมกันอยู่นั้นหากสถานการณ์เริ่มผ่อนคลายมากขึ้นทุกอย่างเริ่มไปในทางที่ดีขึ้นแล้วควรหาเรื่องเล่าตลกตลกขบขันเข้ามาสอดแทรกบ้างก็จะทำให้บรรยากาศลดความตึงเครียดลงไปได้บ้างครับเสียงหัวเราะนั้นจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นเองครับแนวทางที่ 9 ขอความช่วยเหลือ หากสถานการณ์ต่างๆเป็นไปในทางที่ไม่ดีขึ้นมีการพูดจาด้วยถ้อยคำที่รุนแรงมีการข่มขู่ด่าทอหรือใช้ความรุนแรงเกิดขึ้นโปรดอย่ารีรอที่จะขอความช่วยเหลือจากบุคคลภายนอกโดยทันทีครับแนวทางที่ 10 ให้เวลาเยียวยาหากไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยอมลดลาวาศอกให้กันควรเจรจาเพื่อหาข้อยุติที่เป็นกลางไม่ให้ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเป็นผู้ชนะและหยุดปัญหาพิพาทไว้ชั่วคราวเพราะบ่อยครั้งที่กาลเวลาสามารถเยียวยาความขัดแย้งได้อย่างเห็นผลแต่ถ้าหากเรื่องขัดแย้งดังกล่าวยังคงค้างคาใจแม้เวลาจะผ่านไปนานเพียงใดคุณคงต้องหวนกลับไปพูดคุยกับคู่กรณีใหม่อีกครั้งเพื่อไม่ให้เกิดความสัมพันธ์ที่แย่ลงไปกว่าเดิมครับพูดถึงเรื่องความขัดแย้งแล้วก็มีเรื่องเล่าในตำนานอีกเรื่องครับที่อาจจะเป็นแง่คิดดีๆและอุทาหรณ์สอนใจคุณผู้ฟังอยู่เรื่องหนึ่งดังนี้ครับกาลครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้วพระโพธิสัตว์ได้เกิดเป็นรุกขเทวดาประจำต้นไม้ต้นหนึ่งริมฝั่งแม่น้ำถัดออกไปไม่มากนักได้มีสุนัขจิ้งจอกสองผัวเมียอาศัยอยู่ร่วมกันอยู่มาวันหนึ่งสุนัขจิ้งจอกผู้เป็นเมียเกิดอาการแพ้ท้องจึงอยากจะกินเนื้อสดๆขึ้นมาจึงไหว้วานให้สุนัขจิ้งจอกผู้สามีช่วยไปหาเนื้อสดๆมาให้กินในตอนนี้เมื่อสุนัขจิ้งจอกผู้เป็นสามีรับปากกับภรรยาตนเองแล้วจึงออกเดินทางไปที่ริมฝั่งแม่น้ำในทันทีอีกด้านหนึ่งของแม่น้ำมีนาคสองตัวกำลังออกหากินอยู่ริมแม่น้ำตัวแรกหากินอยู่บนน้ำลึกส่วนอีกตัวหากินอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเวลาต่อมานาคตัวที่หากินอยู่ในน้ำลึกได้ปลาตะเพียนแดงตัวใหญ่มาหนึ่งตัวแต่เมื่อมาถึงฝั่งไม่สามารถเอาปลาขึ้นจากน้ำได้จึงตะโกนเรียกนาคอีกตัวมาช่วยกันลากปลาขึ้นฝั่งในตอนนี้แต่เมื่อดึงปลาขึ้นฝั่งได้แล้วนาคทั้งสองตัวไม่สามารถตกลงเรื่องแบ่งปลากันได้จึงเริ่มทะเลาะกันเพราะอีกตัวอยากได้ส่วนหัวและอีกตัวเอาส่วนหางไปจึงตกลงกันไม่ได้เสียทีขณะนั้นสุนัขจิ้งจอกผู้สามีก็เดินทางมาถึงริมแม่น้ำพอดีนาคทั้งสองตัวจึงให้สุนัขจิ้งจอกเป็นผู้ตัดสินให้จากนั้นสุนัขจิ้งจอกก็เริ่มแบ่งปลาออกเป็นสามส่วนแล้วสุนัขจิ้งจอกก็พูดขึ้นว่าท่อนหางเป็นของนาคที่หากินอยู่บนฝั่งส่วนท่อนหัวเป็นของนาคที่หากินในน้ำลึกส่วนท่อนกลางตัวปลาเป็นของเราเองเพราะเป็นผู้ตัดสินพูดจบสุนัขจิ้งจอกก็รีบคาบปลาท่อนกลางแล้วเดินจากไปในทันทีเมื่อเหตุการณ์เป็นดังนั้นนาคทั้งสองตัวต่างก็พากันนั่งซึมเศร้า มองหน้ากันต่างก็ลำพึงขึ้นมาว่า เราไม่น่าทะเลาะกันเลย ไม่อย่างนั้นเราก็ได้กินปลาตัวใหญ่ได้อิ่มกว่านี้ เหตุการณ์ทั้งหมดอยู่ในสายตาของรุกขเทวดาโดยตลอด ท่านก็เกิดความปิติชื่นชม สุนัขจิ้งจอกตัวนี้ช่างฉลาดและมีปัญญามากมายเป็นยิ่งนัก ข้อคิดจากชาดกเรื่องนี้คือ เมื่อมนุษย์เกิดทะเลาะเบาะแว้งหาข้อตกลงกันไม่ได้ ดังนั้นคนทั้งคู่จึงต้องเสียทรัพย์มาเป็นค่าทนายความ ขึ้นโรงขึ้นศาลกัน เพื่อให้ผู้พิพากษาเป็นผู้ตัดสินความเรื่องที่เกิดขึ้น เหมือนดังกับนากน้อยทั้งสองตัวที่ต้องเสียส่วนแบ่งปลาไปให้กับสุนัขจิ้งจอกผู้ชาญฉลาดนั่นเอง แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป กราบสวัสดีครับ